มาหรือยัง สวัสดีค่ะ เจนนี่มาแล้ว วันนี้นะคะ จะมาให้วิธีการนะคะ ในการดับกลิ่นปากหลังมื้ออาหารกันนะ ทุกคนเวลาออกไปทานไปทานข้าว ไปทานข้าวลิ้นพันกัน เวลาออกไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ หลังจากมื้ออาหาร ถ้าสมมุติว่าเรากินอาหารที่มันมีเครื่องเทศที่แบบกลิ่นแรงๆนะคะ แล้วเราจะดับกลิ่นปาก หลายๆคนก็คงจะรู้ว่าวิธีการดับกลิ่นปากที่ง่ายๆ ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือการเคี้ยวหมากฝรั่ง การอมลูกอมนะคะ สารพัดลูกอมนะคะ ในการดับกลิ่นปากนะคะ แต่รู้หรือเปล่าว่าถ้าเราไม่มีพวกนี้เราก็มีวิธีในการดับกลิ่นปากได้นะคะ ด้วยการใช้อันที่หนึ่งนะคะ นมสด ดื่มนมสดนะคะ หรือว่าอันที่สองนะคะ ก็คือน้ำผึ้งนะคะ ผสมกับน้ำอุ่น ดื่มเข้าไปนะคะ จะช่วยดับกลิ่นปาก แล้วก็ทำให้ลมหายใจของเรานะคะ สะอาดจากอาหารที่เราทานเข้าไปที่เป็นกลิ่นแรงๆ พวกเครื่องเทศทั้งหลายอะค่ะได้นะคะ ลองไปใช้ดู เจนนี่ก็ยังไม่ได้ใช้นะ ก็คือเอามาจากหนังสือเล่มนี้แหละ หนังสือเล่มนี้นะ ได้อีกหลายเคล็ดลับเลย ห้าสิบเจ็ด เคล็ดลับนี่อาจจะอาจจะดึงมาพูดได้ถึงประมาณ ห้าสิบ เคล็ดลับเลยนะ แล้วก็นะคะ เราควรจะดูแลริมฝีปากของเรานะคะ ให้มันชุ่มชื้นอยู่เสมอนะคะ อย่าปล่อยให้ริมฝีปากแห้งแตกลอกเป็นขุยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ริมฝีปากของเราคล้ำได้ด้วยนะ เจนนี่เคยไลฟ์ไว้นะคะ หนึ่งไลฟ์เกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้เรามีริมฝีปากคล้ำนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็กลับไปย้อนดูไลฟ์นั้นได้นะคะ โอเค วันนี้ผมรีบแบบดูผมรีบแบนมากเลยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะมาให้สูตรธรรมชาตินะคะ ในการดูแลเส้นผมที่รีบแบนกัน ทำยังไงให้มันแบบดูมีวอลลุ่มสวยๆนะคะ วันนี้ไปแล้ว มาแค่นี้แหละ <laughs> โอเคนะคะ พบกับเจนนี่ได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย